นพรเขาบอกว่ามาที่โกสัมพีเนี่ยจะต้องกินเมนูเด็ดของที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม
ผัดเผ็ดปลาไหลแต่ว่าใส่กล้วยไข่ลงไปด้วย
ใส่กล้วยไข่ครับ สุดยอดมากครับ
นี่คนโกสัมพีนคร confirm นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหากล้วยไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาปลาไหลกันก่อน เริ่มพบพื้นที่ที่มีน้ำเล็กน้อยแล้ว ปลาไหลเขาชอบแบบนี้เหรอคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่จุดที่นพรบอกว่าเราจะหาปลาไหลกันแล้ว ตรงนี้คือลักษณะคล้ายๆจะเป็นเหมือนเป็นคลองที่ต่อมาจากแม่น้ำแม่น้ำปิงเมื่อกี้ที่เรานั่งมาแต่ว่าเป็นคลองแบบเล็กๆนะคะ
ใช่ครับ แม่น้ำครับแม่น้ำครับ
แล้วก็เหมือนมีหญ้ารกๆ
ปลาไหลจะชอบแบบนี้ฮะน้ำตื้น
ขอดูอุปกรณ์ชัดๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะนพร
ๆครับผมจะเรียกอีลันอีลัน
อีลัน
ครับผม
เรียกว่าอีลันนะคะ เป็นท่อ พี วี ซี นี่แหละ ปิดท้ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเหมือนเปิดได้
ทำทางเข้าครับรูรูอากาศรูหายใจฮะ
เหมือนเจาะรูไว้ด้วย รูอากาศเหรอคะ
ครับ
คือเดี๋ยวพอเราวางปุ๊บปลาไหลเขาจะเข้าทางรูนี้
ใช่ฮะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปหายใจตรงนี้ก็จะอยู่ได้
ครับผม จะอยู่ใต้ทั้งคืนฮะไม่ตายฮะ
อ่าโอเค มาเดี๋ยวเราใส่เหยื่อกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เหยื่อนี่คือเป็นหอยเชอรี่ผสมกับปูนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบออกมาให้ดู คลุกเคล้ารวมกันไปเลย ต้องขยี้ปูให้แบบ เนื้อเขาหลุดออกมาเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห กลิ่นนี่คือใช้ได้เลยค่ะ กลิ่นแบบ
ใส่เลยนะ
คาวเลยค่ะ หนึ่งกำมือเต็มๆนะ แล้วก็ ใส่เข้าไปในอีลันเลย
เข้าไปเลยครับ ใช่ครับ
กลิ่นนี่คือเป็นกลิ่นเหมือนแบบปูนาสดๆน่ะ
คุณนาครับผมแล้วก็ยายา
<laughs> บอกไม่ถูกคือกลิ่นคาวแล้วแหละ
ขอบหน่อยให้พอเขาผ่านมาเจอเขาก็เข้าไปเลยฮะ
อ๋อ คือกลิ่นนี้มันแบบล่อปลาไหลได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
นี่จะวางแล้วเหรอคะ
ครับจะบางแล้วครับดักแบบง่ายๆครับ
ดักแบบง่ายๆเหมือนเขาจะเอาตรงที่เป็นปากอะค่ะ
ครับ
ที่เป็นปากทางเปิดปิดได้เหมือนยัดเข้าไปนะคะ
แล้วก็เราก็กรอกน้ำให้ให้เหยื่อมันไปหาหน้าปากรูฮะ
อ๋อ
ให้ลอยจากไม่ต้องให้ท่วมฮะถ้าท่วมปลาไหลเข้าไปจะตายฮะ
ค่ะ คือเราใส่อีลันเข้าไป แล้วก็เหมือนเอาเขาพาดไว้กับหญ้าเนี่ยแหละ ไปในรูอากาศนะคะ แต่ว่าเราจะเหมือนเติมไม่เต็ม ให้เหลือรูอากาศเนี่ยลอยขึ้นมาบนน้ำนิดนึง
อ่า ครับผม
อันนี้อีลันอันแรกนะคะ
ฮะ
ไป เดี๋ยวอันอื่นดูลองวางบ้าง อ่ะหนูขอวางได้ไหมคะ
อันนี้หนาวนะฮะระวังฮะ
ยัดเข้าไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ครับยัดเลยฮะยัดนะ แกว่งซ้ายแกว่งขวายัด
มันแหวกพงหญ้าเข้าไป อย่างนี้เหรอคะ
ครับผม
อย่างนี้
ครับผมครับผม
ได้ไหมคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ
ครับ
โอเค ได้แล้วอีลันที่หนูวางเอง เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้ปลาไหม
ครับ
เดี๋ยวเราจะวางเขาไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะมาดูกันว่าได้ปลาไหลทั้งหมดกี่ตัว อันนี้คืออันที่หนูวางเองนะคะ หนูจำได้เพราะว่ามีท่อนไม้อันนี้ ถ้ามีตัวมันจะเป็นยังไงคะ จะหนักเหรอคะ
ครับครับหนักฮะ
แล้วเขาจะดิ้นด้วยไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวลองเอาขึ้นมาดูนะคะ
ลุ้นครับลุ้นครับ
โอ้โห ดินเต็มเลยค่ะ
เอา หนักดิน
ไม่มีนะคะ หนักดินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะลองเอาออกมาเลยก็ได้ค่ะ
อ่ามีตัวครับ
เฮ้ยหางโผล่มาเลยค่ะ โอ้เหมือนจะตัวเดียวแบบตัวเล็กเลยค่ะไอ้หนูเทออกมาเลยนะโอ้โหปลาไหลนะหน้าตาเหมือนงูเลย
ที่พื้นเนี่ย
เมื่อวานน้าบอกว่าเขาจะไม่ตายไหมเหรอในในรันนะคะ
ถ้ามีน้ำอยู่อะแต่นี่มันแห้งฮะ
อ๋อน้ำแห้งแต่ตายก็ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ใช่ครับ ได้ครับสายสวยครับสายสวย
รันที่ห้าน้าพรบอกไซส์สวยนะคะนี่
เจอแล้วครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวให้น้าพรยกเผื่อว่าจะมีโชคเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหหนักอึ๋งเลยครับ มีครับมีแต้มครับ
ไหนไหนหนูขอหนูขอยกหน่อย โอ้อันนี้คือหนักเลยนะคะนี่นี่เห็นตัวเขาแล้วเห็นไหม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเหรอ
เอา
สองตัวติด
แต้ม
ร้านนี้มีสองตัวเลยนะคะแล้วก็เป็นๆด้วยนี่ค่ะ
ไม่ฟาวแล้วครับไม่ฟาวแล้ว
ไม่ฟาวแล้วนะมาดูลักษณะของปลาไหลแม่น้ำปลาไหลนานั่นแหละนะคะแบบชัดๆกันคือหน้าตาเขาค่อนข้างจะเหมือนงูนะคะเป็นปลาตัวยาวๆเนี่ยนี่หางเขาจะแหลมๆนะคะ แล้วก็เหมือนที่ตัวเขาเนี่ยตรงพุงเขามีเหมือนลายๆนิดนึงแล้วก็ออกสีเหลืองๆและคือตัวเขานี่เป็นเมือกลื่นๆเลยนะคะจับยากมากเดี๋ยวใส่กระสอบแล้วไปทำกับข้าวกันค่ะ
ครับ